ก็จะปรับ ตรงไหนปรับไม่ได้เขาก็ อู้ดูน้ำ พูดถึงเสี่ยงไหม เสี่ยงเหมือนกันนะ ยิ่งเจอดินจอมปลวกด้วย <laughs> โอ้ย ว่าไง เอ้ยโอ้โห สุดยอด 7740ครับเอ้ยตะแคงแล้ว สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ฟอร์ดปะทะคูโบต้าครับ M9808 ครับ ยักษ์ใหญ่เจอยักษ์ใหญ่ มาแล้วครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน ดูดินครับ มีโอกาสจมนะ โอ้สุดยอด เอ้ยเรียบร้อย ต้องหนีครับต้องหนีเฮ้ย โอ้มันโหดแต่ว่า ความโหดต้องยกให้เลยครับฟอร์ด7740ฐาน3ครับฐานบุกเบิก ตัดรากยางครับ โอ้ยนี่โหดมาก เขามาสองคันเขากล้าเลยนะ กล้าที่จะลุยโคลนครับ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เราลุ้นแต่ความเรียบร้อยนะ <laughs> โหดทั้งคู่เลยครับคูโบต้ากับฟอร์ด บอส ทั้งดันทั้งไถครับ ตรงไหนที่ปรับพื้นที่ได้เขาก็จะปรับ ตรงไหนปรับไม่ได้เขาก็ อู้ดูน้ำ พูดถึงเสี่ยงไหม เสี่ยงเหมือนกันนะ ยิ่งเจอดินจอมปลวกด้วย <laughs> โอ้ย ว่าไง เอ้ยโอ้โห สุดยอด 7740ครับเอ้ยตะแคงแล้ว ปะทะ9808ครับ คู่นี้จะเจอกันบ่อยมากเพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันครับ โอ้ดูผานสามครับไถลึกๆครับ เจาะลึกๆครับแล้วก็ดัน เจาะให้คูโบต้าดันครับ โอ้คูโบต้าก็ไม่ธรรมดานะ อุ้ยเสียงลั่นๆครับ ที่ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะครับ น่าจะเอาแมคโครมาปรับพื้นที่นะ <laughs> โอ้ เป็นฐานครับ 9808ครับคูโบต้า ทดสอบพลัง โอ้ เสียงโบอะ ลั่นเลยครับ ดูควบคู่กันไปเลยครับระหว่างคูโบต้ากับฟอร์ดครับ ว้ายครึ่งล้อครึ่งล้อ สุดจัดสุดจัด จัดคู่กันเลยครับ เจ้านี้ประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะ เจ้าฟอร์ดนี่นะ 7740ดูมาตัดรากยางแบบ โหดๆก็พามาดูแล้วครับ ตุ่มเตี้ยมเหมือนช้างเลย <laughs> เขาจะมีประสบการณ์สูงมากไม่เคยตกงานครับคนนี้ ถ้าฝนไม่ตกมีงานตลอด เพราะว่าอะไรรู้ไหมไถดีมาก ไถดีแบบชนิดที่ ชาวบ้านเขาติดอกติดใจครับ ไม่ว่าจะพันสามหรือผานพวนผานหก ดูครับ ไหนงัดได้คืองัดเลยนะ โอ้ ดูครับตัดรากยาง คิดแบบสุดๆเลยครับ ที่อื่นมีไหมแบบนี้ กระจาย พละกำลังมหาศาลมาก คม ของผานนี่ก็คมมากด้วย <laughs> ตัดได้แบบ ยอมรับมาก ในการไถของเขาครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ50 เซน ไม่ไหวก็ถอยเลยพี่ <laughs> โอ้ยยกนิดนึงครับ ยางก็มีส่วนเสี่ยงเยอะนะ ดูเหยียบตอยางอะแหลมๆ มีโอกาสฉีกได้ครับ ชิดที่สุดแล้วเนี่ย ให้มันเหลือน้อยที่สุด อันนี้ต้นยางครับ แม่เจ้า ของใหญ่ๆ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้ตอใหญ่มาก เหยียบให้สุดๆไปเลย เดี๋ยวมาดูครับ ดีไม่ดันต้นมะพร้าวออก ดูความลึกครับ กรึบ ยอมรับ ยอมรับในความโหดของเขานะ รากยางกระจุยกระจายครับ กระเด็นกระดอน อันนี้รากใหญ่เอ้ยยก ไม่ไหวครับ <laughs> อู้ แม่เจ้า ดังดีมากเลยอะ ชอบอะ ไร่ละ500 บาท เราลืมบอกราคาไป ผาน3ผานบุกเบิกนะไถลึกๆ50 เซน กับ รากยางกระจุยกระจายครับ รถเล็กไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ต้องมา ผานแตกหมดแหละ <laughs> อุ้ย บอส ใครที่ชื่นชอบฟอร์ดต้องดูเราครับ <laughs> เจ้าเดียวในโซนอำเภอบ้านกรวดนี่แหละ ที่ไถแบบโหดๆ ดินสวยเลยนี่อุ้ย กรอบๆเลยครับ ไม่ไหวเว้ย อุ้ยปุ๊บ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 เนี่ย ความสูญเสียของยางก็ประมาณนี้แหละ ทำให้ดอกยาง ปลิวได้นะ โอ้ยตรงนี้เจอดินสมองซะแล้ว น่าจะเป็นรอยจม จมอ่ะ อ๋อ เพราะว่าคูโบต้าจม จมบ่ อ๋อ <laughs> บ่ โอ้ย มาไม่ทัน บ่ <laughs> คันนี้เอง คันนี้แรงครับ ไม่จม โฆษณา คูโบต้าจมเข้าไปกัน ไม่กล้าไปอ่ะ มันถึงไม่จมอ่ะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ